ถ้าสมมติว่าใครจำได้นะคะในปีห้าแปดเนี่ยก็มีข่าวใหญ่เลยก็คือมีรถกระบะนะคะแต่งซิ่งเอ่อขับพุ่งมาชนร้านสเต็กนะคะซึ่งมีคุณพ่อกับมีน้องการ์ตูนเนี่ยกำลังเก็บร้านกันอยู่ทำให้คุณพ่อน้องการ์ตูนเนี่ยเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะคะแต่ว่าน้องการ์ตูนเนี่ยก็สมองได้รับความเสียหายเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็เป็นผู้ป่วยพิการนะคะเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดปีห้าเจ็ดซึ่งปีหน้าเนี่ยก็คือจะครบสิบปีนะคะในปีหกเจ็ดแล้วคดีมันก็จะหมดอายุความจะทำให้ไม่สามารถเรียกว่าสืบเรียกว่าสืบทรัพย์ดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะคะซึ่งเรื่องราวตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยก็คือพอเกิดเหตุใช่ไหมคะก็พาน้องไปโรงพยาบาลเนาะคนที่เป็นคนชนเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมที่จะมาเซ็นเป็นเจ้าของไข้แต่ว่าสุดท้ายก็โอเคเป็นเจ้าของไข้ร่วมกับแม่น้องการ์ตูนแล้วก็จ่ายเงินมาแค่แสนเดียวเนาะแล้วคือตอนนั้นที่ดราม่ากันหนักๆก็คือเหมือนเหมือนแกก็ไม่ได้สำนึกผิดอะที่แบบทำคนตายแล้วก็ทำให้น้องต้องเป็นผู้พิการเนาะมันมีการโพสต์ประมาณว่าแบบปีหน้าจะเป็นปีทองของตัวเองแต่ว่าชีวิตต้องมาติดอยู่กับแม่ลูกร้านสเต็ก แล้วหลังจากที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยติดคุกไปใช่ไหมก็ ออกจากคุกมานะคะ ก็เปลี่ยนชื่อนะคะใช้ชีวิตสุขสบายเป็นปกติเหมือนเดิมเท่าที่ทราบก็คือไม่เคยมาเยี่ยมแม่หรือว่าไม่เคยมาเยี่ยมน้องเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนาะ แล้ว ก็ไม่ยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาลด้วยทำให้คุณแม่เนี่ยโดนโรงพยาบาลฟ้องเรียกค่ารักษาพยาบาลสองล้านบาท นะคะซึ่ง คือล่าสุดเนี่ยที่ที่ที่ติดตามเข้าใจว่าคุณแม่น้องอ่ะอยากที่จะฟ้อง คนคนนี้ให้เป็นบุคคลล้มละลายเพราะว่าคือแบบก็เหมือนสืบทรัพย์ไปแล้วก็บอกว่าไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ใช้ชีวิตสุขสบายเนาะก็เลยอยากจะชวนมาอุดหนุนนะคะร้านของคุณแม่น้องการ์ตูนกันเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยก็ทราบมาว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะนี่ร้านสเต็กก็จะมีนี่นะคะเป็น pork chop สเต็กหมูบดนะคะนี้สเต็กปลาทอด แล้วก็ไก่ทอดนะคะอันนี้จานนี้น่ากินมาก เป็นไส้กรอกนะคะรวมหกอย่างแล้วก็มีสปาเกตตี้ เดี๋ยวปักหมุดเอาไว้ให้นะคะสำหรับใครที่อยากอุดหนุนก็เอ่อแวะมาได้นะคะเพราะว่า ก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะพูดกันตรงๆเอ่อคนที่กระทำผิดก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกวันนี้สำนึกหรือยังนะคะแต่ว่ากฎหมายก็ไม่สามารถลงโทษเขาให้สะสมได้แล้วก็ เอ่อ ไม่มีการมาเยี่ยมเนาะตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ เหมือนเหมือนจำได้ว่าแบบยกมือขอโทษแม่น้องแค่เขาเขาแค่ครั้งเดียวอ่ะเพราะว่าที่ตำรวจบอกว่าให้ให้ขอโทษหน่อยอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวเดินหน้าไปหาเนี่ยธันวาเนี้ยหาหมอเจ็ดวันค่ารถครั้งละสี่พัน
โอ้
ครั้งละสี่พัน
เพราะว่ามันต้องให้รถมามามารับใช่ไหม
ambulance ไป ใช่อันนี้คือของชิ้นแรกที่ทำขายแต่แรกช่วงนั้นขายดีมาก
อันนี้อะไรคะ ปลาสลิด
อ่าปลาสลิดผัดพริกขิงกับปลาดุกผัดพริกขิงแตกต่างแค่เนื้อปลา
อืม
แต่ อันนี้แต่ก่อนขายแค่แปดสิบตอนหลังมามันไม่ได้อะไรน้ำมันแพงอะไร
ต้นเออ
ก็เลยขายถุงละร้อย คือเป็นสินค้าแรกที่ขายแล้วหลังมาเรามองว่า
ต้องมีอย่างอื่นเพิ่มเนาะ
ถ้าขายมันต้องมีอย่างอื่นเพิ่มแล้วเพราะคนบางคน เบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย